สีมงคลประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด เมษายน หกแปด ยามกลางวัน แรมหกค่ำครับ ตามหลักจันทรคติไทยโบราณ สีมงคลที่โดดเด่นในเรื่องของเดชอำนาจวาสนา บารมีการปกครองใช้ สีดำ สีเทา สีลาย ดำเทาลายศุกร์นี้เป็นเดชครับ สีมงคลที่โดดเด่นในเรื่องของการเงิน การค้าการขาย ความมั่งคั่งมั่งมีสีสุข ลาภผลพูนทวี อุดมสมบูรณ์ ร่มเย็นเป็นสุขสมปรารถนา ผู้คนรักใคร่ใช้ สีแดงครับ ศุกร์นี้แดงเป็นสีดีครับ ใช้ได้ สีมงคลที่โดดเด่นในเรื่องของมนตรีคือ สีเหลือง สีไข่ สีครีม สีขาวนวล เหลืองไข่ครีมขาวนวลศุกร์นี้เป็นมนตรี ผู้คนให้ความเคารพให้การยอมรับ ให้การนับหน้าถือตาให้ความเกรงอกเกรงใจ สีต้องห้าม สีต้องห้ามวันศุกร์นี้คือ สีม่วง น้ำเงินเข้ม กรมท่า ครามเข้ม สีเข้มๆตกกาลกินี หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะครับ เลือกที่ใช่ เลือกที่ชอบ เป็นเลิศครับ